สรุปผลการดำเนินงาน ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกรระดับอำเภอบางคล้า วันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบางคล้า โดยนางนวลถนอมพิขุนทศ ครู รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอบางคล้า พร้อมด้วยบุคลากรสกรระดับอำเภอบางคล้า เข้าร่วมกิจกรรมเคารพธงชาติ และร้องเพลงชาติไทย ในเวลา แปดนาฬิกา ณ บริเวณหน้าเสาธงที่ว่าการอำเภอบางคล้า วันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางนวลถนอมพิขุนทศ เข้าร่วมการประชุมหัวหน้าส่วนราชการ กำนันและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และการประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านประจำเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ หอประชุมอำเภอบางคล้า วันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประชุมประจำเดือนธันวาคมบุคลากร สกรระดับอำเภอบางคล้า เพื่อชี้แนะ วางแผนการจัดกิจกรรม และติดตามการดำเนินงาน ณ ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบางคล้า วันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บุคลากรสกรระดับอำเภอบางคล้า เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ปรับปรุงภูมิทัศน์ศาสนสถาน ณ วัดสนามช้างหมู่สี่ตำบลเสม็ดใต้ อำเภอบางคล้า วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บุคลากรสกรระดับอำเภอบางคล้า เข้าร่วมกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทรา วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บุคลากรสกรระดับอำเภอบางคล้า เข้าร่วมกิจกรรมวันดินโลก World Soil Day ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บริเวณหอประชุมอำเภอบางคล้า วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางนวลถนอมพิขุนทศ เข้าร่วมเป็นกรรมการคัดเลือกการปฏิบัติงาน สกรดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับจังหวัด ณ ห้องประชุมประยูรสุขสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดฉะเชิงเทรา วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวเจตสุภานาชัยเวียง ครูกศนตำบลสาวชะโงก เข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการ ติดตามและประเมินผล แผนพัฒนาองค์การบริหารส่วนตำบลสาวชะโงก วันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบางคล้า ดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เอ ไอ เพื่อการเรียนรู้สำหรับนักศึกษาสกรระดับอำเภอบางคล้า ณ หอประชุมอำเภอบางคล้า วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บุคลากรสกรระดับอำเภอบางคล้า เข้าร่วมโครงการบูรณาการความร่วมมือของทุกภาคส่วน กิจกรรมสร้างผู้ปฏิบัติงานเลือกตั้งมืออาชีพ การประชุมเชิงปฏิบัติการเตรียมความพร้อมทีมวิทยากรประจำจังหวัด ณ ห้องประชุมชลทีหนึ่งโรงแรมซันทารา เวลเนสรีสอร์ทแอนด์โฮเทล วันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางนนทนอมพิขุนทศ เข้าร่วมประชุมติดตามการขับเคลื่อนงานตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ ครั้งที่ เก้า โดยมีนายธนากรดอนเหนือ อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ เป็นประธานผ่านระบบ Zoom Meetings วันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางประภัยศรีคงวัฒนะ ครูอาสาสมัคร เข้าร่วมกิจกรรมถอดบทเรียนการขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ในระดับพื้นที่ภายใต้โครงการขับเคลื่อนหลักสูตรทุจริตศึกษา และประเมินพฤติกรรมเด็กและเยาวชน กิจกรรมการสร้างความร่วมมือ ในการขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาในระดับพื้นที่สำนักงานปปช ประจำจังหวัดฉะเชิงเทรา ณ โรงแรมทีวินเทจบางคล้า วันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวนงลักษณ์เนสะอาด ครูอาสาสมัคร เข้าร่วมการเตรียมความพร้อม การดำเนินการตามมาตรการ การป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวอจิมาดวงจิตบรรณารักษ์อัตราจ้าง เข้าร่วมศึกษาดูงานโครงการการพัฒนาห้องสมุดประชาชน เพื่อส่งเสริมการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต ณ นิทัศน์ รัตนโกสินทร์ และสถาบันพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แห่งชาติ มิวเซียมสยาม ดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ด้วยการสร้างสรรค์นวัตกรรมเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กิจกรรมส่งเสริมการอ่านอ่านปุ๊บตอบปั๊บรับเกียรติบัตรออนไลน์ เพื่อส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อออนไลน์ และเสริมสร้างนิสัยรักการอ่านในยุคเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อเสริมสร้างความรู้ในวันสำคัญของประเทศไทย